แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่จะมาแนะนำ
อันนี้ถ้าคน ไปไม่ได้ติดธุระคืออยากมารักอยากจะเลือกผู้ว่ารักประชาธิปไตยกัน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแต่มันมันติดธุระจริงๆนะไปไม่ได้ทำยังไงคุณนันทิยามันก็มีวิธีการต้องแจ้งเขายังไง
ค่ะ ไปไม่ได้ก็ ต้องแจ้งค่ะเขาเปิดโอกาสที่คุณได้แจ้งทั้งก่อนเลือกตั้งแล้วหลังเลือกตั้งนะคะคือกรณีเลือกแจ้งก่อนเลือกตั้งหมายความว่าคุณอาจจะรู้กำหนดการของคุณแล้วล่ะว่าอุ๊ยวันอาทิตย์นี้ไม่ได้จริงๆเกิดภารกิจด่วนมากๆจริงๆไปไม่ได้
ครับ อ่า
คุณก็แจ้งไปที่ พื้นที่ที่เขาได้กำหนดเอาไว้นะคะหลายๆวิธีการเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแจ้งล่วงหน้าเจ็ดวัน
อืม
คือวันนี้คุณยังแจ้งได้นะคะ
ครับ
ถึงวันพรุ่งนี้ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยงดหนึ่งวันนะคะซึ่งถ้าหากว่าไม่ทันนะคะเขายังเปิดโอกาสให้คุณได้แจ้งหลังจากเลือกตั้งอีกเจ็ดวันคือวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมต้องแจ้งนะคะเพราะถ้าไม่แจ้งคุณจะเสียสิทธิ์
ฮะ
ประมาณ ห้าหก อย่างมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
อ่าจะแต่ไปเดี๋ยวจับพลัดจับผลูอยากจะไปสมัครอ่าท้องถิ่นสมัครอบตสมัครสจ
อืม อืม สส
นายกเทศบาลอะไรต่างๆเนี่ยนะ
เป็นข้าราชการการเมือง
อ่าเกิดคุณนันทิยาได้เป็นรัฐมนตรีมาตั้งผมเป็นเลขา ไปไม่ได้นะ
<laughs> ไปไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ไปเลือกตั้ง
ไม่ได้ไปเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะแล้วกำหนดคือสองปีเต็มเลยนะคะที่คุณจะไม่มีสิทธิ์นะคะทีนี้เนี่ย
อ๋อ
วิธีการในการไปแจ้งแจ้งได้หลายวิธีค่ะคุณจะแจ้งไปที่คุณจะไปสำนักงานเขตก็ได้นะคะมีกรอกเอกสารไปแจ้งสำนักงานเขตหรือส่งทางไปรษณีย์ก็ได้
ครับ อืม
แต่ยุคนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าหลายคนคงจะมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็
เขามีแอปนี่ใช่ไหม
เขามีแอปพลิเคชันค่ะดิฉันขอแนะนำนะคะนี่โฆษณาให้กับกกตนะคะเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Smart Vote ค่ะแอปพลิเคชันนี้เนี่ยทำงานได้หลากหลายมากเลยนะคะเอาอันแรกก่อน สิ่งหนึ่งที่จะบอกคุณผู้ชมก็คือว่าการเลือกตั้งรอบนี้อย่างพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยโดยปกติคุณจะได้บัตรเลือกตั้งสองใบ
ครับ
เลือกตั้งผู้ว่ากับเลือกตั้งสก
อ่า
แต่ในกรณีที่คุณย้ายทะเบียนบ้านมาไม่ถึงหนึ่งปี
อ่า
ในเขตนั้นๆคุณหมดโอกาสที่จะได้เลือกสกนะคะ
เลือกผู้ว่าได้อย่างเดียว
เลือกผู้ว่าได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันที่คุณไปถึงหน้าหน่วยถ้าเขาเอาบัตรให้คุณหนึ่งใบ
อืม
คุณอย่าไปโวยวายนะ
เพราะคุณไม่มีบัญชี อ่าไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีของผู้เลือกสก
อ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะไม่มีสิทธิ์วิธีการในการเช็คว่าคุณจะได้เลือกทั้งผู้ว่าและสกหรือเปล่าคุณเข้าไปที่ Smart Vote ค่ะพอคุณเข้าไปที่แอป Smart Vote ปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะมีอ่าฟังก์ชันให้เลือกนะคะว่าเอ่อเป็นเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นคุณคลิกเข้าไปมันก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งนะคะพอคุณคลิกเข้าไปที่ตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะมี แถบให้คุณตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะคุณกรอกบัตรเลขบัตรประชาชนนะคะพอกรอกเลขบัตรประชาชนปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่า ดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีประเภทการเลือกตั้งดิฉันเลือกได้อันนี้เป็นของดิฉันเลยฉันทำให้ดูนะคะ
อ๋อ
เรียนเลือกได้ทั้งสกและผู้ว่า
ครับ
ในกรณีที่คุณอาจจะไม่มีสิทธิ์เลือกสกมันก็จะไม่ขึ้น
ฮะ
มันจะขึ้นแค่ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกผู้ว่าได้อย่างเดียว
อ๋อดีจังอ่าอ่า
นะคะ แล้วก็บอกหมดนะคะว่าชื่อดิฉันลำดับที่ในบัญชีลำดับที่เท่าไหร่แล้วก็สถานที่
อ๋ออันนี้ดีมันก่อนมีคุณผู้ชมถามมาว่า
ค่ะ
ยังไม่รู้ไปเลือกที่ไหนเลยเข้าแอปนี้เลย
อ่า เข้าแอปนี้ได้เลยค่ะมันจะบอกสถานที่หมดเลยนะคะว่าเขตจตุจักรเขตเลือกตั้งที่หนึ่งอาคารโรงเรียนสตรีวรนาถบางเขนเนี่ยนะคะมันก็จะบอกหมดเลยอันนี้เป็นอันแรกนะคะ
ฮะ
อีกวิธีการหนึ่งนะคะอีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของการแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้
อืม
คุณสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้เลยนะคะพอคุณเข้าไปที่แถบที่เขียนว่าแจ้งเหตุชั้นอันล่างสุดเลยแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งพอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้คุณกรอกรายละเอียดนะคะเลขบัตรประชาชนรหัสหลังบัตรชื่อและเหตุผลเหตุผลคุณก็ทำไปตามขั้นตอน
ครับ
เสร็จแล้ว
โอ้ดีง่ายจังเลย
ไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานเขต
โอ้ ไอตอนเขาเลือกสจกันเนี่ยผมไปไม่ได้สจที่เพชรบุรีเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋ออ่าฮะ
ผมต้องทำพิมพ์จดหมายแล้วก็ไปยื่นที่กกตกกตบอกว่าพี่ต้องไปยื่นที่เอ่อทะเบียนอำเภอเอ่อยุ่งยากเลยนะแต่ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่มีแอปหรือหรือมีแล้วเราไม่รู้ก็ได้นะ
ใช่ไหม อ๋ออ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
นี่โชคดีว่าโอเคเนี้ยมีแอปพลิเคชันนี้สะดวกเลยไม่ต้องเดินทางเลย
ค่ะใช่จะกรอกเอกสารคือถ้าใครไม่สะดวกที่จะใช้แอปพลิเคชันเนี่ยก็ใช้วิธีการเดิม
นะ อ่าเขาจะมีแบบฟอร์ม
กรอกเอกสารได้แล้วก็อีกหนึ่งวิธีการที่ กกตนี่เขาเตรียมพร้อมสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการใช้แอปพลิเคชันแล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลเหมือนที่ฉันโชว์เมื่อกี้ว่าดิฉันจะต้องมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งอะไรบ้างสถานที่เลือกตั้งที่ไหนวิธีการง่ายอีกหนึ่งวิธีค่ะโทรศัพท์เขามีสายด่วน
อืม ครับ
หนึ่งสี่สี่สี่
หนึ่งสี่สี่สี่อ่า
ค่ะสายด่วนของกกต โทรศัพท์ไปแล้วคุณก็ถามเขาได้เลยว่า ดิฉันมีสิทธิ์เลือกตั้งอะไรบ้างคะ
ห้า
สถานที่เลือกตั้งที่ไหนคะลำดับที่เท่าไหร่
ห้า
ทุกอย่างที่อยู่ในแอปเมื่อกี้ที่ฉันโชว์เนี่ยคุณโทรศัพท์เข้าไปถามเขาได้เลย
ครับ
เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยที่จะแจ้งคุณให้นะคะเตรียมอย่างเดียวคือเตรียมเลขที่บัตรประชาชน ว่าเขาต้องถามไงว่าคุณคือใครเนี่ยนะคะแล้วก็โทรศัพท์เข้าไปหรือจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ก่อนการเลือกตั้งกกตจะมีการส่งเอกสารทางไปรษณีย์ไปให้ท่านอันนี้เป็นวิธีการดั้งเดิมทุกบ้านต้องได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็จะแจ้งหมดว่า
ห้า
ทะเบียนบ้านของคุณคนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งมีใครบ้านลำดับที่เท่าไหร่อ่านั้นก็ใช้อันนั้นได้แต่ว่าเขาก็
แล้วก็ดูดูไอ้ตรงนี้ต้องดูเผื่อว่ามีใครก็ไม่รู้
เออ
มีใครก็ไม่รู้เนี่ยต้องแจ้งเข้าไปว่าอันนี้ใครก็ไม่รู้มาอยู่ในบัญชี
ใช่
ทะเบียนบ้านฉันได้ยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็มาแนะนำกันนะคะ
อ่ะ อ่ะทีนี้อ่ะ ถ้าไม่แจ้งนะก็จะถูกตัดสิทธิ์
ค่ะ
ทางการเมืองสองปีนะครับอะไรบ้างนี่มีในนี้ครับมีรายละเอียดให้ดูนะครับหนึ่งสิทธิในการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสส หมายความว่า
อืม
สมมติคุณนันทิยาไม่ได้แจ้ง
ค่ะ
นะแล้วไอ้สสที่เขตสมมติเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยผมว่าคนนี้มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะมีปัญหาโกงเลือกตั้งเนี่ยคุณคุณไม่มีสิทธินะ
อืม
เพราะว่าคุณไม่ไปเลือกตั้ง
ค่ะ
นะสองก็คือสิทธิในการรับสมัครเลือกตั้งเป็นสสหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมัครสวอันนี้ก็ไม่ได้ชัดเจนหลายคนเนี่ยตกม้าตายเพราะไอ้ตรงนี้แหละ
อ๋อ ใช่ไหมเอออดเป็นสวเลย
บางคนเป็นคนดังนะผมเห็นหลายคนบางคนเป็นคนดังพอไปสมัครปุ๊บอ้าว ตายแล้ว
อืม
พรรคการเมืองมาทาบทามแต่สุดท้าย
ค่ะ
ไม่ได้เลือกตั้ง
อื
อบตไม่ได้เลือกตั้งนู่นเนี่ยแล้วก็ไม่ไปแจ้งเขา
ม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิทธิในการสมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย
โอ้ ค่ะค่ะ
โอ้นี่สำคัญเลยบางคนคิดว่าจะเป็นแต่ อบตอย่างเดียวนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านก็หมดสิทธินะ
ค่ะ อืม
ห้ามดำรงตำแหน่งข้าราชการทางการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองเป็นกรรมาธิการนู่นนี่นั่น
อ
อะไรก็ไม่ได้นี่นะครับแล้วก็ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นผู้ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นคือตำแหน่งในท้องถิ่นทั้งหมด
ืม ค่ะ
ไม่ได้ตำแหน่งการเมืองไม่ได้
ค่ะ
นะครับอืม
คือถ้าถ้าไปไม่ได้จริงๆ แจ้งแจ้งกกตเหตุผลที่คุณไปไม่ได้นะคะ คุณก็จะไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ อย่างที่คุณปรเมศอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ